วันนี้เรามีสินค้าใหม่มาแนะนำอีกแล้วนะฮะ เป็นลำโพงบลูทูธ ของ AIBIMY นะฮะ รุ่น เอ็ม วาย ห้าห้าศูนย์ บี ที นะฮะ รุ่นนี้ รุ่นนี้ก็มาด้วยกัน ห้า สีจะมีสีชมพู สีแดง สีดำ สีเทา แล้วก็น้ำเงินนะฮะ อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีสาย เป็นสายซิลิโคน เอาไว้ หิ้วได้นะฮะ แล้วก็ มี เอ ยู เอ็กซ์ สามารถเชื่อมต่อกับพวก เอ็ม พี สาม ไม่ต้องผ่านบลูทูธก็เล่นเพลงได้ แล้วก็มีสายชาร์จ ตัวนี้ก็มีแบตเตอรี่ในตัวนะฮะ พกพาไปได้สะดวก ด้านหน้าของลำโพงเนี่ยทำจากผ้า ก็วัสดุค่อนข้างดีเลยนะฮะ งานตัดเย็บก็ประณีต นี่ทำจากจีนนะ แต่ว่ามันค่อนข้างโอเคอะดูเหมือนที่ขายในตามพวก iStudio ได้เลยนะฮะ ด้านหลังน่าจะมี เอ ยู เอ็กซ์ ก็คือต่อ ต่อ เอ็ม พี สาม เข้ามาโดยตรง หรือเราจะเสียบ ยู เอส บี ที่มีเพลงเข้ามาเลยก็ได้ หรือ Micro เอส ดี เสียบเข้าไปก็ได้นะฮะ แล้วก็ชาร์จผ่านช่องนี้ฮะ ใช้ของ มือถือ Android ทั่วไปชาร์จได้เลยนะฮะ ด้านบน ก็จะมีปุ่มรับโทรศัพท์ M เนี่ยน่าจะเป็นปุ่ม เอ่อ เมนูเลือกนะฮะ แล้วก็มีเครื่องหมายบวกลบก็เป็นพวกเพิ่มเพิ่มลดเสียงแล้วก็เปลี่ยนเพลง เปิดนะฮะ เรามาลองเล่นดู โอเค เปิดแล้ว พอเปิดบลูทูธเนี่ยจะขึ้น เอ็ม วาย ห้าห้าศูนย์ นะฮะ บี ที
I was running down the road. The fear was all I knew. It's real, then I ran into you. And that cherry blossom tree was a gateway to the sun.
กดสั้นๆมันจะเป็นการเพิ่มลดเสียง ถ้าเรากดแช่
And friendship.
เป็นการเปลี่ยนเพลง ก็เบสค่อนข้างหนัก เพราะว่าดอกลำโพงใหญ่ แล้วก็ ตัวนี้ให้กำลังวัตต์ถึง หก วัตต์ มันจะมากกว่าลำโพงเล็กทั่วไปเลย อันนี้ก็สูสีกับพวกตระกูลแบบ เจ บี แอล รุ่นล่างได้เลยอะฮะ เพราะลำโพงเนี่ยยิ่งเราเปิดนานๆเนี่ยก็เสียงจะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆ นี่เพิ่งเปิดจากกล่องได้ระดับนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคละ พอแบตเตอรี่มีแบตเตอรี่ในตัวด้วยก็พกพาสะดวก เวลาไปเที่ยวไปเดินทางก็สบายเลยฮะ แบบไปกับเพื่อนๆหลายๆคน ตัวนี้เอาอยู่ไม่ต้องไปหาลำโพงใหญ่ๆนะฮะ พกพาก็สะดวก ก็สินค้ามา ห้า สีนะฮะ ก็พร้อมจำหน่ายแล้วนะฮะ ก็